ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปฏิภาดีหามแหมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องนุ่นค่ะ ตอนนั้นนะคะ เข้าค่ายลูกเสือในธนาค่ายธนาสัมฤทธิ์นะคะ มา ปีการศึกษาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ ได้การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น ฝึกระเบียบวินัยค่ะ แล้วก็ได้รับการเรียนรู้การ cpr การปฐมพยาบาลเบื้องต้นทั้งภาคภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติค่ะ ได้เลยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่หนูได้เรียน cpr พื้นฐานที่ค่ายมาแล้วนะคะ หนูรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นที่ประสบเหตุต่างๆอยู่ แล้วก็หนูก็เลยต่อยอดไปทางด้านจิตอาสาของมูลนิธิค่ะ ตอนนี้นะคะหนูเป็นอาสาของมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ เวลาที่หนูไปหนูรู้สึกภูมิใจที่เราได้ช่วยเหลือเขาในเหตุการณ์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือผู้ป่วยฉุกเฉิน ค่ะ หนูนะคะมีมีความคิดไว้ว่าอยากจะเรียนต่อทางด้านแพทย์ด้านสุขภาพมากกว่าค่ะ ใช่ค่ะ มหาลัยมหิดลค่ะ สุดท้ายนะคะอยากบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะว่าอย่าเพิ่งคิดว่าการเรียนลูกเสือนะคะ วิชาลูกเสือนี้นั้นไม่สำคัญนะคะ เพราะจริงๆแล้วมีประโยชน์อย่างหลายอย่างมากนะคะ ทั้งทักษะการเอาตัวรอดการอยู่ร่วมกับผู้อื่น รวมถึงการเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราในอนาคตด้วยค่ะ
ครับดังนั้นวันนี้ก็ขอจบสัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณน้องนุ่นมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ